โอเค นี่ออกไป โอ้ไม่เป็นไร โจ้ยเขาหลอกว่ะ ยินต้อนรับสู่ ครูที่เข้มงวดแปลกๆโหได้ลุยเดียวจริงๆเพื่อนมันไม่เข้าเพื่อนไม่เข้ามาด้วย เหลี่ยม เสียงคนจะเป็นญี่ปุ่นไม่ก็เกาหลีเนี่ย
お前の命は今終わった。
เสียง <laughs> นักเรียน
風の動きを読み、空気のささやきを聞く。
ดังนั้นทั้งหมดต้องค้างคืนที่เพื่อเรียนทำไมครูไม่ให้เรากลับบ้านวะ
ファイナルモード、根血殺。
โอ้ สมุดอะ ทำไมสมุดเป็นแบบนี้วะสมุดนะ สมุด ค้นหาหนังสือที่สูญหายโอเค หนังสือที่สูญหายโอเค นี่มันรวม อ๋อก็คือไอ้พวกนี้แหละ อ๋อนี่ไงนี่ไง จึ๊บ รวมหนังสือ นี่ หูหา8 อัน ในนี้มีไหมนี่ โอ้ยรวมเกือบทุกห้องเลยนี่หว่า ห้องน้ำเหรอ ไอห้องนี้เราน่าจะยังไม่เปิด หาสมุดในนี้ก็น่าจะมีโอ้นี่ไง คลิปหน้าอาจจะลงเป็นแมปดอก็ได้นะ เราก็ นี่ ตามหาเรื่อยๆหวังว่ามันจะไม่กระโดดเข้ามาหาเรา แบบ โอ้นี่ไงเจอแล้ว โอเค เอา นำหนังสือทั้งหมดไปที่โต๊ะ6 โต๊ะโอเค นำหนังสือไปที่ห้องสมุดโอ้โห ไม่นำ หนังสือไปที่โต๊ะมันหยิบได้ทีละเกียน อ๋อทีละ2 อัน ทีละ2 อัน โอ้ยิ่งจำไม่ได้ด้วยเนี่ย ตรงไหนเป็นตรงไหน โอเค ทำไมเราไม่ถืออันละ5 อันวะเนี่ย ชีวิตจริงนี่น่าจะถือได้หลายอันนะเนี่ย โอ้โห วิ่งช้าตัวละคร เหลืออีกไม่กี่อันแล้ว นี่ไง โอ้โห ดีนะ ดีนะแบบมันไอ้คูณมันไม่มาตอนเริ่มต้นเนี่ยถ้างั้นก็แย่เลยดิ เหลือเดียวเหลือเดียว เอาเหลือเดียวไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว เราห้ามโกงเกม <laughs> นี่เอ้า ชิบหายละ มันน่าจะเอาได้แค่5 อัน แลสต่อไป เข้าห้องก่อนดีกว่า ดื่มน้ำถ้วยหนึ่ง แต่มันไม่ดูไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ หวังว่ากับข้าวน่าจะไม่ไกลเหมือนกัน นั่นไงกินอาหารหนึ่งจาน โอ้โหแล้วอาหารอยู่ชั้นบนด้วยอ่ะ ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แสดงว่าต้องหยิบมา2 อันต่อ1 อันนะ คือหยิบมา2 อันเลยอ่ะกินเบอร์เกอร์แล้วก็หยิบมาด้วย น่าจะสะดวก
4 3 2
ไปที่ห้องเรียน ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แล้วต้องทำอะไรนั่งบนโต๊ะใช่ไหม
จากสถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนะครับ ผมรู้ว่าหลายคนกำลังท้อแท้ และรู้สึกหวังกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในบ้านเมืองของเรานะครับ
โอเค นี่ นั่งตรงนี้ดีกว่า
ผมอยากจะเป็นกำลังใจให้
หรือไม่ก็นั่งตรงนั้นก็ได้ถ้าเกิดมันไหว
จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้อย่างแน่นอนครับ สู้ๆนะครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากนี่หว่า
โอ้โห สุดยอด
เราจะผ่าน2 ครั้งเลยนะ เพราะคล้ายแบบเกมตำรวจอะ
เทคนี้ผ่านแล้ว ขออีก5เทคนะ
อะไรของคุณเนี่ย
เผื่อไว้เลือกใช้ไง เทคแรกนะ ฉันขอแบบฮึกเหิมนิดนึง เทคที่สองขอแบบร่าเริง
อ่านหนังสือไปก่อน
เทคสามขอแบบเศร้าๆซึ้งๆ เทคสี่ขอแบบเสียใจเทคห้าขอแบบเสียใจมากแล้วห่มร้องไห้ไปเช็ดกระดาษลงพื้น
คุณครูยังไม่มาเลยเนี่ย
จะเอาหลายแบบขนาดนั้นคุณจะส่งชิงออสการ์ไง
ครูอยู่ไหน คุณครูอยู่ไหน
ข่าวนะคุณไม่ได้นักแสดง
คุณครูอยู่ไหน
นั้นทำไมนี่คุณจงใจแกล้ง
เปิดเสียงเพิ่มก่อน
อะไรของคุณ ฉันขอดีๆ ฉันแกล้งตรงไหน
มันไม่มีคุณครูเลยเนี่ย
เผื่อหลายๆ
นี่ไง ครูกำลังมาเรียนหรือตาย ก็ต้องเรียนอยู่แล้วดิครับ ปิดไฟด้วย นี่ไง ฮะ มีปวดขี้ด้วยเหรอ เอาล่ะ ต้องไปขี้แล้ว โอ้โห ทำไมมันต้องกดอื่นตลอดเลยวะ ขออื่นหน่อย ออกซิเจน เติมเติมเติมน้ำเติมเติม โอเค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 
ไข่ต้มเหรอ
เจอ มิคลอสฟิช
โอ้โหเพิ่งดื่มน้ำมาตะกี้ เชี่ย เรียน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 อุ้ย เกมมันก็ดูแบบ ถ้าเกิดคิดไปทางนั้นก็มันก็เกมมันก็ดูง่ายดีนะ มันก็ไม่ค่อยได้ยากเท่าไหร่อ่ะ มันก็เหมือนเกมปกติเหมือนตำรวจอ่ะที่เราเล่นตาสองตาชนะ ไปเลยใช่ไหม ไปใช่ไหม น่าจะได้แหละ โอเค
นี่ไงเจอตัวมาพอดี
ต้องไปเอาข้าวก่อน ไปเอา
และสิ่งที่ผมกำลังจะขอคุณนะ
นั่นก่อน หนุ่มนะหนุ่มนะ
คุณเป็นอะไรเนี่ยร้องไห้ทำไม
หนุ่มนะหนุ่มนะ
ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
หนุ่มนะหนุ่มนะ
สภาพนี้จะไปถ่ายต่อได้ยังไง คุณเป็นอะไรคุณบอกผมมาก่อน
หนุ่มนะหนุ่มนะ
ไข่ต้มอ่ะ
ไข่ต้ม
มันวิ่งตามเขาส่งของไปหน้าบ้านแล้วโดนรถชนอ่ะ แม่จะตกอวกาศรอบกรุงเทพ50 50เองอ่ะ
เล่นคนเดียวน่าจะดูไหวนะเนี่ย
โอ้ย ทำใจดีๆก่อนนะไข่ต้มต้องไม่เป็นอะไร
ขอ5 นาทีนะเดี๋ยวตามเข้ามา
ตีสองแล้วเนี่ย โอ้ยไงคุณครู โอ้คุณครูต้อง คุณครูคุณครูคุณครู คุณครู นี่ไง คุณครู เฮ้ยเกมมันดูง่ายอะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเล่นเทคเดียวผ่านแล้วเนี่ย เราไม่ต้องอาจจะไม่ต้องมี EP 2ก็ได้เนี่ย ถ้ามันจะง่ายขนาดนี้ โอ้ยปวดขี้อีกแล้ว
ไม่ได้ ต้องขอคุณตอนนี้เท่านั้น ถ้าผมขอคุณแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ผมจะไม่ขออะไรคุณอีกเลย ผมขอให้
ค่อยเติมตอนตีสี่เนี่ย
คุณ หยุดร้องไห้ตอนนี้เลยได้ไหม
ดูผู้ภาคอยู่ในซอย น่าจะไปแล้วมั้งเนี่ย น่าจะขึ้นไปแล้วแหละ น่าไปแล้ว ไปเถอะ เออโอเคโอเคโอเคต้องรีบทำทุกอย่างเลย
ทำไม่ได้
โอ้ยแบตเตอรี่ก็จะเหลือน้อย เดี๋ยวเอาข้าวก่อน เดี๋ยวหิวตาย
ผมถ่ายให้เองเดี๋ยวผมให้ไป
เดี๋ยวหิวตายเดี๋ยวหิวตายโอเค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 รีบเอาอาหารรีบเอาอาหาร
แต่ตอนเนี้ย
อาหารอาหารอาหาร
ใจไข่ต้มก่อน
อาหารอาหาร
นี่
ไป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 
เอาแบบไหนก็
ต้องรีบไปต้องรีบแล้ว
ฝากให้กำลังใจ
เดี๋ยวตาย เราจะเล่นเทคเดียวผ่านกันแหละ น้ำน้ำน้ำโอเคโอเคโอเค ตีสี่แล้วตีสี่แล้ว
ปิดไฟ
เฮ้ยเราจะผ่านแล้วทุกคน เราจะไม่ตาย เราจะไม่ตาย เทคเดียวผ่านแล้วทุกคนเทคเดียวผ่าน โอเคโอเคโอเค น่าจะไปแล้วแหละ ปวดอืดด้วยใช่ โอเคโอเคอืด กินน้ำกินน้ำ
แกไม่คิดหรอกว่าพวกฉันนี่ก็ดู
เอ้ามันไม่เหลือแล้วนะ แสดงว่าต้องอยู่ให้ได้นี่หว่า น่าจะผ่านอยู่มั้ง เดี๋ยววิ่งอยู่น่าจะรอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว เทคเดียวผ่านแล้วทุกคน เราไม่มี part สอง เราเริ่มฝีมือเริ่มดีแล้ว น่าเทคเดียวผ่านแล้ว มาแล้ว มาแล้วกลับเลย ถึง6 โมงแล้ว เอาปวดอึอีก หนุ่มนะหนุ่มนะ ชนะแล้วแหละ ชนะแล้วทุกคน โอ้ชนะแล้วชนะแล้ว ขอให้เวลามันไปก็พอ ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
อยากมีน้องดีๆแบบนี้บ้างอะนะ
กินเบอร์เกอร์กินเบอร์เกอร์
ไม่ได้ซื้อพี่ผมกับพี่ปิ่นตั้งใจทำสุดฝีมือเลย วางช้อนทำไมอ่ะ วางมันหล่นเอง รับรองนะว่ารสชาติไม่เหมือนเดิมแน่นอน
เอาชีวิตรอดสำหรับคืนนี้โอเค โอ้ ใช่ เฮ้ย6 โมงแล้ว เราต้องชนะสินะ เฮ้ยชนะครับทุกคน แล้วก็ออกไปได้แล้ว พ่อแม่คงมารับแล้วสินะ นี่ไงรถกลับบ้านอ้าว โอเคโอเค กลับบ้านครับทุกคน น่าจะจบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ แล้วก็ต้องจบคลิปไปก่อนเดี๋ยว